เมื่อกี้ ไปกินข้าวต้มบ้านน่าน สามคน เบียร์สองขวด กับข้าวสองสี่อย่างได้มั้ง จุกเลยครับ จ่ายไปห้าร้อยแปดบาท แล้วก็ชวนเพื่อนๆปั่นมากินของหวานต่อ ของหวานป้านิ่ม แต่เดิมอยู่ในเมือง พอดังแล้วเจ้าของขึ้นค่าเช่า เลยย้ายกลับบ้าน คนยังตึมเลยครับ ขนาด ดึกแล้วยังคน ต่อคิวยาว ฮะ บัวลอยหมดแล้วนะคะ อ้าว อดกินบัวลอย ทำไงดี อ้าว บัวลอยหมดแล้ว <laughs> อดกินบัวลอย อ้าว อดกินบัวลอยหรือเปล่าเนี่ยหืม อ่ะ มีอะไรบ้าง อ่ะ ไปดู ป้านิ่มรวยแล้ว บ้านหลังเริ่มเทิม ลูกค้าเยอะแยะ มาไม่ขาดสาย อาจารย์สวงกลับไปก่อนและอดกิน อ้าว หยุดทุกวันอังคารและวันพุธ
Turn right.
อ้าว อากูยังไม่ยอมเลิกนำทาง ถึงที่แล้ว
อ่ารอรอ ร้อนร้อนอยู่ร้อนดิ หม้อเสียบหม้อเสียบดักอยู่ หม้อไฟฟ้า เดี๋ยวเราไป ใครจะใส่ไข่ใครจะตักใส่ไข่ให้เรากำเดียว กำเดียว เอาเวไปเลย
อ่ะเดี๋ยวเราไปกินบัวลอยก่อนนะครับ
เอาว่า
ไอติมนะคะ
ไม่ไม่ทำอย่างนี้